สวัสดีค่ะ ตอมกินเที่ยวในเยอรมันค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปเก็บ หญ้าเอ็นยืดค่ะ เราจะมาทำ ซุปหน่อไม้แทนใบยะนางค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาแค่หน้าบ้านเรา เหมือนเดิมอีกตามเคย นี่ค่ะ อันนี้คือหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ค่ะ นี่ค่ะ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ เราจะเก็บเอาแค่กอนี้พอค่ะ สรรพคุณเขาก็น่าจะ ที่หนูดู เขาบอกว่าเป็นยาเย็นค่ะ ก็เหมือนกับว่า คล้ายๆ ใบยะนางบ้านเราค่ะ นี่ค่ะ คนที่เป็นความดันต่ำ เขาบอกว่าห้ามกินค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ไปศึกษา กันดูอีกทีค่ะ หนูจะเอาไปแค่นี้ค่ะ พอค่ะ เยอะแยะไปหมดค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็เก็บไปทำ ยานวดค่ะ นี่ค่ะ นี่ แค่นี้พอค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เราก็เอาไปตำแทนใบย่านางค่ะ เพื่อนๆดูดอกไม้ธรรมชาติสวยๆ อันนี้ดอกฟันสิงโตแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกฟันสิงโตแล้วก็มีเยอะแยะค่ะเนี่ย ดอกมงดอกไม้ เนี่ยค่ะ ดอกฟันสิงโตค่ะ ดอกแก่ค่ะ อันนี้คือยังไม่แก่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นผักเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แต่อันไหนที่หนูไม่รู้หนูก็จะไม่เก็บไปกินนะคะ หนูจะเก็บไปที่ เท่าที่รู้ค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติสวยๆเกิดขึ้นเองค่ะ ก็ ฟันสิงโตค่ะ ดู หนู นี่ค่ะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียค่ะ นี่ค่ะ ตัวเมียจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย ตัวผู้ก็ที่เห็นค่ะ เดี๋ยวหนูว่าถ้าหนูจะมาเก็บเมล็ดพวกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เมล็ดฟันสิงโต แล้วก็หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ตัวเมียกลับไปให้แม่ที่บ้านลองปลูกดูค่ะ ไม่แน่หนูจะเก็บไว้ให้เพื่อนๆที่เป็น FC ทุกๆคนด้วยค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จะเอาไปให้ เพื่อนๆและให้แม่ลองปลูกดูค่ะ ว่ามันจะขึ้นไหม ที่เมืองไทยค่ะ หนูว่ามันน่าจะขึ้นนะคะ เพราะ พวกนี้ชอบอากาศร้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยค่ะ จากนั้นเราก็เอาหน่อไม้เนี่ยค่ะ หน่อไม้ดองค่ะ มาขูดเป็นเส้นๆอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปต้ม กับน้ำ หญ้าเอ็นยืดค่ะ เดี๋ยวหนูทำเสร็จแล้วมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ พอขูดแล้วได้เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปต้มน้ำทิ้งไว้ก่อนค่ะ ต้มน้ำทิ้งอะค่ะ แล้วค่อยมา ต้มใส่ น้ำ ใบ หญ้าเอ็นยืดกันค่ะ นี่ค่ะ ต้มน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำก่อนค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่ น้ำ หญ้าเอ็นยืดค่ะ ค่ะ จากนั้นหนูก็เอานี่ค่ะ หญ้าเอ็นยืด ตัวผู้ค่ะ มาตำ ให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวหนูขอเวลาตำแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วเรามาต้มกับน้ำ หญ้าเอ็นยืดค่ะ จากนั้นก็เทลงไปต้มกับ หน่อไม้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็มาคั่ว พริกหอม กระเทียมค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวคั่วสุกก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ นี่ค่ะพอได้ที่แล้วเราก็เอาออกไปตำเลยค่ะ พอตำละเอียดได้ที่แล้วเราก็เอา หน่อไม้ค่ะ มาใส่ลงไปเลย จากนั้นก็มาตำค่ะ แล้วก็ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าค่ะ ผงชูรสค่ะ ข้าวคั่วค่ะ มาตำ จากนั้นก็ใส่ หอมซอย ผักชี สาระแหน่ค่ะ หนูไม่มีผักชีฝรั่งนะคะก็เลยไม่ได้ใส่ นี่ค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย